สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรดีมาฝากทุกคนนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ น้ำหมักชีวภาพหรือว่าปุ๋ยหมักชีวภาพไว้บำรุงดูแลต้นไม้นะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะ มีโปรดีๆมาฝากก็คือ 1 แถม 1 นะคะ 1 ลิตรแถมอีก 1 ลิตร ในราคา 199 บาทค่ะ น้ำหมักของเราทั้งหมดนะคะ 5 ตัว มีน้ำหมักปลาทะเลนะคะ น้ำหมักมูลค้างคาว น้ำหมักมูลขี้ไก่ไข่ น้ำหมักขี้หมูขุนนะคะ แล้วก็น้ำหมักมูลไส้เดือนด้วย ยังไม่พอค่ะ ในเซตนี้นะคะ ยังมีไคโตซานแล้วก็สารจับใบเพรียวด้วยนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าทาง LINE ได้เลยนะคะ น้ำหมักของเรานะคะ ทุกตัวใช้ EM นะคะ จุลินทรีย์ธรรมชาติในการหมักนะคะ ใช้เวลาหมักนานประมาณ 1 ปีนะคะ 1 ปีหรือ 1 ปีครึ่งนะคะ เราถึงจะกรอกมาให้ทุกคนได้เอาไปใช้กันนะคะ ตัวนี้เข้มข้นมาก เวลาใช้ต้องผสมน้ำด้วยนะคะ อัตราส่วนนะคะ 1 ลิตรคือผสมน้ำได้ถึง 100 ลิตรเลยค่ะ ของดีแบบนี้มีมาให้ไม่บ่อยนะคะ รีบๆหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ